เราอยู่ที่ Osaka World Expo
อ่าฮะ
2025 และวันเนี้ยจะมาเปิดตัว
Yep
Pavilion ที่ใหญ่ที่สุดในงานเลยครับ
ครับผมนั่นก็คือ Pavilion ที่ชื่อว่า Future City พร้อมยังครับ
Future City
Here we go. โครงสร้างหลักๆของ Future City เนี่ยเป็นอะไรที่เรียกว่าน่าสนใจ
ห้องแรกอะพ่อว้าวมาก เพราะว่าพ่อกำลังคิดถึงเรื่องนี้อยู่หรือว่าหัวข้อเรื่องนี้อยู่ Society 5.0
Where do we come from? What are we and where are we going?
Society 1.0
อันนี้ 1.0 เริ่มต้นที่ 1.0 Size 2.0 2.0 3.0 ก็เป็นเครื่องจักรเครื่องยนต์
กลายเป็นว่าหลังจากเดินเข้าไปใน pavilion น่ะเขาถามเลยว่า "Where do we come from? What are we? Where are we going?"
อันนี้จะเป็นสัญญาณเตือนให้คนที่เป็นเทคโนโลยีแบบเราที่เข้าไปในนั้น
อืมอืม
แล้วบอกว่า เฮ้ย ก่อนที่ you จะ advance เกินไปเนี่ย you ถอยมานิดนึงดีกว่าว่า
อืม อืม
purpose หรือว่าวัตถุประสงค์หรือจุดมุ่งหมายในชีวิตของคุณเนี่ยควรจะเป็นอะไร ซึ่งนี่คือสิ่งหนึ่งที่ทางสมาคม DTEC ในโครงการ Digital Vaccine เราบอกมาโดยตลอด ในมุมของการที่เรากล่าวถึงเรื่องของพลเมืองดิจิทัล โดยเฉพาะสำหรับสมาชิก Digital Vaccine และอาจารย์หลาย ๆ ท่านที่กำลังเข้าร่วมโครงการ Digitally Ready นี่คือหนึ่งในบทเรียนที่อาจารย์หลาย ๆ ท่านเนี่ยจะได้รับการถ่ายทอดจากทางสมาคม DTEC ของเรา align ไปกับวิธีคิดของสังคม 5.0 3.0 เนี่ยสำคัญมาก มนุษย์เราเมื่อมีเรื่องของเครื่องยนต์กลไกมาช่วยทำงานให้กับเรา เราจึงกำเนิด IQ ไงครับ เพราะว่าเราต้องมีศักยภาพและความสามารถในการใช้เครื่องกลไกดังกล่าว พอจาก 3.0 เนี่ยเราก็มาถึงปัจจุบันเนี่ยแล้วก็มานี่เลย
Information Society
Information Society 4.0 4.0 หรือว่า Information Society จริง ๆ แล้วคิดภาษาเรานะเขาก็คือเรื่องของอินเทอร์เน็ต เรื่องของ PC เรากลายเป็น Information Society เรามีคอมพิวเตอร์
ความรู้ yeah อืม
เรามีอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตอืม
เราเกิดการเชื่อมโยงกันเป็นครั้งแรกที่มนุษย์เราสามารถสื่อสารกัน
สื่อสารหรือ อืม
ผ่านจากอีกมุมหนึ่งของโลกจนกระทั่งกลายเป็น community ที่อยู่บนโลกออนไลน์นั่นคือ 4.0 City of Happiness ความสุขครับ
We live to be happy.
We live to be happy อันนี้สำคัญผมขอ zoom in เข้าไป สิ่งหนึ่งที่ทางเขาต้องการที่จะบอกเราก็คือว่า สังคม 5.0 เนี่ย ไม่ใช่ รถบินได้ แท็กซี่รับคนไม่ใช่
อืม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 
AI ไม่ใช่สิ่งต่างๆที่เราเข้าใจผิดมันแล้วแต่ว่าเราอยู่ฝั่งไหนนะ ถ้าเราอยู่ฝั่งที่ขับเคลื่อนเรื่องเกี่ยวกับ innovation ให้ไปเร็วเนี่ยนั่นก็กลุ่มหนึ่ง แต่กลุ่มที่ต้องการจะรู้ว่าคุณค่าของชีวิตคืออะไร สังคม 5.0 คือสังคมอะไรครับ City หรือเมืองของความสุขคือ City of Happiness อันดับแรกที่เห็นก็คือว่า to bond between family and home, a home that weaves memories, weaves memory ใช้คำนี้นะ connect with faraway friends and family เพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยก็คือครอบครัว bond between family and home, a home that weaves memories นี่คือตัวอย่างที่ดี ครอบครัวมาก่อนอันดับแรกเลยครับ ในครอบครัวหรือการใช้ชีวิตแห่งความสุข
ตอนแรกก็งงนะว่าเอ๊ะทำไมถึงเขามาโชว์อะไรแบบเนี้ยแต่หลังจากพ่อ อธิบายแล้วก็เขา showcase เข้าใจแล้ว ว่าเอ๊ะทำไมถึง
ใช่
We live to be happy อยู่ดีมาเกี่ยวกับเทคโนโลยีไงก็คือเขากำลังทำให้นวัตกรรมกับเทคโนโลยีเสริมความสุขของมนุษย์
ถามว่าวันนี้สังคมไทยเป็น digital family ที่จะพร้อมรองรับ การเจริญก้าวหน้าไปสู่การใช้ AI มากน้อยแค่ไหน
อืม
อันนี้เป็นหน้าที่ของเราที่เราจะทำในโครงการอื่น ๆ ต่อไป ในฐานะผมมาเยี่ยมจัสตินในรายการ ผมก็ขอมาเชื่อมโยงว่านี่ยังคงเป็นหัวใจหลักสำคัญของเรา
อืม
แล้วก็อธิบายด้วยว่าความสุขที่เกิดขึ้นใน moment ที่เหนือกว่า AI ก็คือนวัตกรรมที่เกิดขึ้นจากความผูกพันภายในครอบครัวที่อยู่ในนี้ นั่นแหละครับคือความสุข เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะไปไขว่คว้าสิ่งอื่นใดๆก็ตามแต่ แต่คุณขาด fundamental หรือรากฐานของความสุขที่แท้จริงในสังคมชีวิตนี้คุณจะโอกาสในการมีความสุขนั้นยากมาก ยากจริง ๆ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือจุดที่ยืนยัน อยากรู้อันที่สองไหมล่ะ ไปดูกันครับ เรื่องของยานพาหนะการคมนาคม transportation กับ logistics ก็เป็นเส้นทางสู่ความสุขครับ the road to happiness ไปสู่ health and wellness
お休みのところすみません。体調の異変を検知しましたら。
Health and wellness, a lifetime of well-being แล้วก็มาถึงการศึกษา education แต่รวมไปถึง entertainment เพื่อที่จะ spread your wings of imagination เพื่อที่จะขยายจินตนาการแห่งความคิดของเราได้ ในเมื่อเราพูดถึงสังคม 4.0 เราก็ต้องคิดต่อไปว่าแล้วมันควรจะเป็นอย่างไร ไออันต่อไปเนี่ยจะใช้คำว่าเป็น
เลือกอนาคตของเราได้
เลือกอนาคตของเราได้
อืม
โซนต่อมาเนี่ยเขาเรียกว่ามิไร Theater มิไร
Theater
Theater แปลว่า theater แห่งอนาคต พอเราเข้าไปใน theater แห่งนี้เนี่ยก็มีพิธีกรที่น่ารักมาคอยต้อนรับเรา แล้วเราเข้าไปนั่งเป็นเหมือนสร้างเขาเรียกครับเป็น
แอคดีมาก
hall interactive แห่งหนึ่ง
อืม
หลักๆ เนื้อหามันจะอยู่ตรงนี้ เขาแนะนำให้เรารู้จักกับตัวละครตัวหนึ่งน้องคนเนี้ยเขาชื่อน้องเท็ดเขาเกิดตอนปี
เออ
2025 ถ้าจำไม่ผิด
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเขามาตอนที่เขามาจากอนาคตเขาอายุ 10 ขวบ
อืม
แล้วเขาก็มาขอให้เราทำอะไรบ้างจัสติน
อืม คือเขามาขอความช่วยเหลือให้เรามาช่วยเลือกอนาคตของเราไปของเขาหน่อย เขาจะมี3อนาคตให้เราเลือกหนึ่งก็คือ healthcare city จะเป็นเมืองที่จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ อย่างเช่น ส่วนสาธารณะก็จะมีเพิ่มขึ้น แล้วก็เขาจะมีตู้ อันนี้ชอบไหมนะ เขาจะมีตู้กด vending machine ที่ คือเขาจะสแกนเรารู้ว่าเออเราต้องกินอะไรบ้างเราต้องกินยาอะไรบ้าง
อืม อืม
แบบอัตโนมัติเลยนะครับ
อ่า
ต่อมาก็จะเป็น Green City ก็คือเรื่องของเมืองให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกผัก Green City นะครับ
อือฮึ
แล้วก็ 3 จะเป็นเรื่องของ Synchro City เมืองที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ connection ทั่วโลก อย่างเช่น ถ้าผมมีเพื่อนอยู่ที่
บราซิล
บราซิลละกันนะครับ คือเขาจะมีฮอลโลแกรมที่เขาจะนั่งกินข้าวกับผมเลย
อืม
คือเรื่องของการ synchronize แล้วก็ทุกคนที่อยู่ในห้องนั้นนะก็มีประมาณ 20 คนแล้วกันนะ เราจะมาเลือกอนาคตด้วยกันได้
เกิน
อันเนี้ยชอบมากเลยคือ study and work คือจะเป็นเรื่องของการ
อืม เรียน
เรียนกับการทำงาน คือเขาจะมี 3 เวอร์ชันนะครับ นั่นก็คือ portable knowledge ดาวน์โหลดความรู้ได้เลยเข้าไปในสมองอารมณ์นั้นนะครับ
โอ้
2 คือ capable device หุ่นยนต์ที่จะมาช่วยอย่างเช่น ยกของหนักเอยหรือว่า submarine ที่จะมาช่วยกันทำงาน
อืม
แล้วก็ 3 คือ global collaboration ก็คือการที่จะ collab กับคนทั่วโลก สุดยอด
ใช่
but that's มีอีกเยอะครับ แต่ว่าอันนั้นคือ Mirai Theater คือเราจะมาเลือกอนาคตของเรากับน้องเท็ดได้ครับ
อ่ะเดินต่อไปที่ไหนต่ออ่ะทีนี้
อ๋อไปที่ tech แล้ว อันนี้คือเทคโนโลยีนวัตกรรม
อ่ะ โอเค
ล้วนๆเลยครับ
อันนี้ก็คือโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Alice
Yeah.
นะเป็นโปรเจกต์ Alice ของทางญี่ปุ่นที่มีจริงๆนะครับ ซึ่งนั่นก็คือว่าเหตุผลที่เขาให้ความสำคัญเรื่องของการคมนาคม เพราะฉะนั้นเขาคิดไปในอีก step หนึ่งละแทนที่จะนึกถึงเรื่องของระบบไฟฟ้าหรือระบบอะไรเพียงแค่อย่างเดียว
อืม อืมอืม
แต่ว่าเขามองว่าการที่จะรักษาดูแลมลภาวะต่างๆ
อืม
ก็คือทำให้ไอตัวแคปซูลตัวเนี้ยเป็นแคปซูลที่ใช้ได้บนยานพาหนะที่หลากหลาย
อ๋อเหรอเออ sustainable อืม อืม แต่โซนเนี่ยเป็นอะไรที่รู้สึกว่า โอ้โห very อนาคต futuristic มาก ๆ อย่างเช่น ยานพาหนะ mobility ของ Kawasaki ที่หลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นรูปภาพนะครับ เพราะนี่ก็โด่งดังจริงๆ คอนเซปต์วิดีโอเขาอะเท่มากเลยนะ
เรารู้จักคูโบตะที่บ้านเราใช่ไหมรู้จักคูโบตะบ้านเรานะ นี่คูโบตะแห่งอนาคต Look at that. โอ้โห งามมากคูโบตะหรือว่าคูโบต้าที่เห็นเนี่ยดูจากรูปร่างแล้ว แล้วก็ไอ้ sample จากวิดีโอที่ดูตะกี้เนี่ยอัจฉริยะมี AI แน่นอน เพราะฉะนั้นคูโบต้าแห่งอนาคต ควายเหล็กที่เราเรียกกันเนี่ยมันจะไม่ควายแน่นอนแล้ว เพราะคงเป็น
โอ้ย
AI something
Terminator แล้วอีกนิดนึงบินได้
something เลย แล้วก็สามารถทำงานได้ ถามว่าน่าจะประหยัดเรื่องของค่าใช้จ่ายน่าจะทำอะไรได้หลาย
<laughs> แน่นอน
ๆ อย่างที่เราจะไม่ต้องเหนื่อย อันนี้เป็นตัวอย่างของ Future City ที่น่าสนใจ
และมีความสุข